สวัสดีค่ะ พวกเราทีมโต้สาระวาทีจากโรงเรียนเรณูนครวิทยานุกูล วันนี้พวกเราจะมาโต้สาระวาทีในญัตติที่ว่า โรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์เหมาะสมกับประเทศไทยหรือไม่ค่ะ วันนี้พวกเรามาในฐานะฝ่ายค้าน คือไม่เห็นด้วยกับการจัดตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ด้วยพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยค่ะ ในช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมานะคะกำลังในการผลิตไฟฟ้ามีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้น โดยส่วนใหญ่เป็นของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตของประเทศไทยหรือกฟผค่ะ ทั้งนี้การผลิตไฟฟ้าของกฟผมีแนวโน้มลดลง ในขณะที่ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายเล็ก และการนำเข้ามีแนวโน้มเพิ่มขึ้นค่ะ โดยภายในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะ มีการผลิตไฟฟ้ารวมทั้งสิ้น สามหมื่นสี่พันหกร้อยหกสิบแปด เมกะวัตต์ เป็นการผลิตไฟฟ้าของกฟผกฟผร้อยละ สี่สิบห้า ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่ร้อยละ สามสิบแปด ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายเล็กร้อยละ สิบ และการนำเข้าจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และแลกเปลี่ยนกับมาเลเซียร้อยละ เจ็ด ค่ะ โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์นะคะ คือโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้า ที่ใช้พลังงานความร้อนจากปฏิกิริยาการแตกตัวทางนิวเคลียร์ค่ะทำให้ไอน้ำกลายเป็นทำให้น้ำกลายเป็นไอน้ำที่มีแรงดันสูง และส่งไอน้ำไปหมุนที่กังหันไอน้ำซึ่งต่อกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า เพื่อผลิตไฟฟ้าและส่งต่อไปยังให้ผู้บริโภคต่อไปค่ะ ข้อมูลจากกระทรวงพลังงานนะคะ บอกกับเราว่าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์จะเป็นความหวังให้กับประเทศ เพราะในช่วงเวลา สิบ ปีที่ผ่านมา ประเทศไทยมีแนวโน้มการใช้ไฟฟ้าเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ ในขณะที่ปัจจุบันแหล่งผลิตไฟฟ้าส่วนใหญ่ของประเทศมาจากก๊าซธรรมชาติถึงร้อยละ เจ็ดสิบ ซึ่งมีความเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านพลังงาน หากต้นกำเนิดของพลังงานนี้ส่วนใหญ่ขาดแคลน เพื่อเพิ่มความมั่นคงการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์จึงจำเป็น และเพราะมันเป็นโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ ต้นทุนการผลิตต่ำและคงที่ สามารถเดินเครื่องได้ตลอดเวลาเพื่อตอบสนองความต้องการไฟฟ้าขั้นพื้นฐานค่ะ แถมยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและไม่ปล่อยก๊าซเรือนกระจกอีกด้วยค่ะ จากเหตุการณ์ที่ฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่น โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิด ทำให้ผู้คนเสียชีวิตหลายหมื่นคนและต้องอพยพอีกหลายแสนคน เกิดผลกระทบทางสุขภาพและสิ่งแวดล้อมที่ต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน เป็นสิ่งเตือนใจผู้คนว่าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าที่ไหนในโลกมันคือหายนะค่ะ จากการสำรวจพื้นที่ที่เหมาะสมเพื่อจัดตั้งโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ในประเทศไทยแล้ว แต่ละพื้นที่ต่างมีความอุดมสมบูรณ์ทางธรรมชาติ และมีชีวิตของผู้คนอยู่ในนั้นเป็นจำนวนมากค่ะ ดังนั้นหากเราคาดการณ์อนาคตได้นะคะ เราแทบจะไม่ต้องถกเถียงกันเลยว่าการสร้างโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์มันมันคุ้มค่าต่อการลงทุนจริงหรือไม่ค่ะ ซึ่งข้อแตกต่างของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์กับโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนทั่วไปนะคะ คือต้นกำเนิดพลังงานความร้อนโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เกิดจากปฏิกิริยาการแตกตัวของยูเรเนียม สองสามห้า ในเชื้อเพลิงนิวเคลียร์ค่ะ ส่วนความร้อนจากโรงงานไฟฟ้าพลังงานความร้อนทั่วไปนั้นได้จากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง ซึ่งได้แก่ถ่านหินลิกไนต์ก๊าซธรรมชาติหรือน้ำมัน เมื่อเปรียบเทียบพลังงานเชื้อเพลิงในการใช้ในการผลิตไฟฟ้าแล้ว พบว่าหากใช้ยูเรเนียมธรรมชาติที่มีความเข้มข้นประมาณร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ด จำนวนหนึ่งตันจะสามารถผลิตไฟฟ้า สี่สิบ ล้านกิโลวัตต์ต่อชั่วโมงได้ค่ะ ในขณะที่เราต้องใช้ถ่านหินถึง หนึ่งหมื่นหกพัน ตัน และน้ำมันถึง แปดหมื่น บาร์เรล หรือประมาณ สิบสาม ล้านลิตร จึงจะสามารถผลิตไฟฟ้าได้เท่ากันค่ะ
จากเหตุการณ์โรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์ระเบิดที่ฟุกุชิมะประเทศญี่ปุ่นนะครับยังเป็นสิ่งที่เตือนใจผู้คนว่าถ้าหากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ไม่ว่าจะที่ไหนในโลกมันคือหายนะทำให้การสร้างโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยไม่เป็นที่ยอมรับของสาธารณชนเพราะเกรงกลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นทั้งนี้เพราะคำว่านิวเคลียร์ทำให้คนส่วนมากนึกถึงระเบิดนิวเคลียร์จากเหตุการณ์เมื่อเครื่องปฏิกรณ์นิวเคลียร์ระเบิดที่โรงไฟฟ้านิวเคลียร์เมืองเชอร์โนบิลประเทศรัสเซียเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ทำให้ประชาชนต้องอพยพออกและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงและพนักงานของโรงไฟฟ้าได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการได้รับรังสี และจากเหตุการณ์การหายไปของซีเซียม หนึ่งสามเจ็ด ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยทำให้เห็นถึงความไม่พร้อมกันในการจัดการกับสารกัมมันตภาพรังสีลดความน่าเชื่อถือของประชาชนที่มีต่อหน่วยภาครัฐและยิ่งเป็นการตอกย้ำความน่าสะพรึงกลัวของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์เพิ่มมากขึ้น อีกทั้งการเลือกสถานที่ตั้งโรงไฟฟ้ามีหลักเกณฑ์และมาตรการคุมเข้มที่รัดกุมมากทำให้หาสถานที่ก่อสร้างได้ยากเพราะต้องการแหล่งน้ำขนาดใหญ่เพื่อใช้ควบแน่นไอน้ำในระบบผลิตไอน้ำซึ่งโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ก็ต้องมีความจำเป็นที่จะต้องใช้น้ำในการลดอุณหภูมิเครื่องปั่นไฟเยอะมากจึงจำเป็นต้องตั้งใกล้กับทะเลทำให้เกิดการทำการทำลายสิ่งแวดล้อมได้ ในด้านการลงทุนต้องใช้เงินลงทุนสำหรับการก่อสร้างสูงเพราะต้องการเสริมระบบความปลอดภัยต่างๆมากมายมีระยะเวลาในการเตรียมงานการดำเนินการยาวนานสิบปีขึ้นไปและที่สำคัญเรายังไม่มีวิธีจัดการกับกากกัมมันตรังสีระดับสูงให้หมดความเป็นสารรังสีได้ในระยะเวลาอันสั้น ในส่วนของการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยในปัจจุบันเซ็นสัญญาให้กับโรงไฟฟ้าเอกชนผลิตกระแสไฟฟ้าเกินความต้องการของประเทศที่ใช้ไฟฟ้าสูงถึง สามหมื่นสามพัน เมกะวัตต์แต่เรายังมีการผลิตไฟฟ้าสูงถึง ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่ายังมีเพียงพอจากข้อจำกัดดังกล่าวที่กล่าวมาแล้วข้างต้นได้ว่าการสร้างโรงผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์ในประเทศไทยยังไม่ถึงเวลาอันเหมาะสมประเทศไทยยังมีพลังงานสำรองและพลังงานทางเลือกอีกหลากหลายไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์พลังงานลมหรือพลังงานน้ำ
การจัดตั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยพลังงานนิวเคลียร์ยังไม่เหมาะสมกับประเทศไทย กลุ่มของเราจึงขอเสนอแหล่งพลังงานใหม่ คือโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ ซึ่งพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานจากธรรมชาติ เป็นพลังงานทดแทนที่สามารถนำมาใช้อย่างไม่หมดสิ้น โดยการนำพลังงานแสงอาทิตย์มาผลิตเป็นพลังงานไฟฟ้าโดยตรง ซึ่งเรียกว่าโซลาร์เซลล์ และไม่มีการเผาไหม้จึงไม่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และไม่มีมลภาวะทางเสียง ข้อดีของพลังงานแสงอาทิตย์ ช่วยในการประหยัดค่าใช้จ่าย เมื่อติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์จะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้ประมาณ สองถึงสามพัน บาทต่อเดือน เป็นพลังงานที่ไม่มีวันหมดและใช้ได้ทุกที่ ระยะเวลาคืนทุนต่ำ สามารถคืนทุนได้ในระยะเวลาเพียง ห้าถึงสิบ ปี สามารถสร้างรายได้เข้ากระเป๋า หากใช้ไฟฟ้าไม่หมดยังจะสามารถขายไฟฟ้าในส่วนที่เหลือคืนให้กับการไฟฟ้าได้ ช่วยรักษาสิ่งแวดล้อม เพราะไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์เป็นพลังงานสะอาด และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ช่วยลดการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์บนโลก มีประสิทธิภาพที่เชื่อถือได้ อุปกรณ์โซลาร์เซลล์ที่นำมาใช้งานล้วนแต่ได้รับประกันแล้วว่า มีอายุการใช้งานไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ปี หลังจากผ่านไป ยี่สิบห้า ปีแล้ว ประสิทธิภาพในการทำงานจะลดจะเริ่มลดลง ช่วยลดปริมาณการใช้น้ำมัน เนื่องจากทรัพยากรปิโตรเลียมนี้เป็นทรัพยากรที่ใช้แล้วมีวันหมด และมีราคาสูงขึ้น ดังนั้นการใช้พลังงานแสงอาทิตย์จะช่วยลดปริมาณการใช้งานของน้ำมันลง ทั้งนี้ประโยชน์ของพลังงานแสงอาทิตย์นั้นมีมากมาย ดังนั้นจึงได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง และมีแนวโน้มว่าจะได้รับความนิยมเพิ่มสูงขึ้นในทุกๆปี เพราะนอกจากจะช่วยลดค่าไฟฟ้าได้อย่างมากแล้ว ยังช่วยรักษาสภาวะโลกร้อนและลดมลพิษในอากาศได้อีกด้วย